วันนี้มีรถไถคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด มานำเสนอนะครับผม นี่ครับ แล้วคันนี้จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะครับผม ตัวรถใบดันนะครับ สภาพเดิมๆนะครับผม เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นปรับฐานล้อได้นะครับ อยากให้ล้อกว้างล้อแคบปรับได้นะครับล้อหลังนะครับผมยางหน้า เหลือเยอะนะครับแต่ยางยางหลังจะเหลือไม่เยอะนะครับผม สีเดิมๆเลยนะครับ พวกซีลล้อนี่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ซีลล้อหลัง ฝาไฮไม่เคยแกะนะครับ ผ่านการใช้งานนะครับ สามพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ หาใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ ราคาถูกๆนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับผม ตั้งราคาไว้ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สนใจก็มาดูมาทดลองขับได้นะครับ อยู่อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ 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 แปด หนึ่ง แปด ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ